เออ ผ่อนเสียงก็ได้ หน้าผู้ให้ออกกล้องอีกก่อน <laughs> เดี๋ยวนี้กินข้าวแซ่บๆ ซ่อมบ้านคือเก่า เสร็จงานซ่อมบ้าน ว่าสิไลฟ์สดแล้วสัญญาณมันบ่พอ ก็เลยเฮ็ดคลิปซะก่อน กำลังเก็บเวลา หน้าบ้านยายจุ้ยก็เป็นซี้ล่ะ ตู้ๆ ซ่าๆ ซี้ล่ะ บ้านนอก เฮ็ดคลิปยาว เอาเบิ่งเวลาก่อน บักหล้าเปิดค่อยๆ เด้อ ให้ยายเฮ็ดคลิปก่อน มันเสียงมีลิขสิทธิ์ เสียงบักหล้า เอา เออ เออ บักหล้านอนเลย ไปนอนกินขนมไป เออ นอนกินขนมนอนหลับเลย เออ เออ ก่อน เสียงมันมาเข้าในนี่ อั่น ยายสิผิดลิขสิทธิ์ เพราะว่าซุมนั้นมันสงวนลิขสิทธิ์
ไม่รู้ตัว เขาถอนโคง
ไลฟ์สดได้ก็บ่พอ แต่ว่าเบิ่งบ่ได้อยู่ ถ้าไลฟ์สดมันบ่พอ มันหมุน กำลังสิเฮ็ด อันหมู่เขาเฮ็ดผู้ละช่องสองช่อง เฮ็ดช่องสำรอง เจ้าของก็เลยอยากเฮ็ด มันสร้างรายได้แล้วล่ะ บัดนี้เลยอยากเฮ็ดช่องสำรองไว้
มันได้เงินนำแม่นบ่ เฮ็ดโลดได้เงิน
ช่องหนึ่งสิได้เงินวันที่ 22 สิมาฮอดนี่ล่ะ มื้อนี้วันที่ 17 บ่นำเฮา
ผู้ใดเป็นคนจ่ายเฮา
ก็ช่องยูทูบนี่แหล้ว เข้าบัญชีเลย
คนจัดการเองเลยเนาะ
ถ้าเฮาได้เหรียญพอ 100 เหรียญ ถ้าเฮาบ่ได้พอเขาก็บ่จ่าย
100 เหรียญเป็นเงินไทยเท่าไหร่
มันแล้วแต่ ลางเทื่อก็ 3,000 2,900 3,400
เดี๋ยวนี้เงินมันถูก เหลืออยู่ 3,100 นั่นล่ะ แต่กี้ 3,500
เดี๋ยวแต่ขึ้นแต่ลง
แล้วแต่เงินต่างประเทศ เดี๋ยวนี้มันถูกแล้ว ค่าเงินถูกเดี๋ยวนี้
อ้าว ถ้าเงินถูกนี่ ทองขึ้นแม่นบ่ คือจั่งใด
เออ
คือมีทอง
อุ้ย ทองก็บ่คือเก่าดอก ในมื้อเดียวกันน่ะ ยายหลอดไปขายอยู่อั่น อยู่หม่องมึงไปขายแม่นหลอด เขาเอิ้นหยัง
สถานที่
มึงไปขายอีหยัง เขาเอิ้นอีหยังก็อยู่หม่องหั้น
โลตัส
โลตัสได้ 6,500 บ่ร้อย ข้อยไปขายได้ 6,200 อยู่กุมภา มื้อเดียวกัน เวลาเดียวกัน เออ ลูกข้อยเฮ็ดแบบ 3,000
ซื้อแมวแนวใดมันซื้อบ่คือกัน
เออ ไปมื้อเดียวกันเลย เวลา 4-5 โมงคือกัน บ่ได้เสียดายเงิน เสียดายทอง ขายได้พอเดือนไปบางหนึ่งอะ
ก็ว่ามันขึ้นคักเดี๋ยวนี้ว่า 9,000 กว่า
6,900
ทองแหม
69,000
69,000 มื้อพวกข่อยไปเยาวราชบ่ได้เอาไปขายนำ ไปเยาวราชวังเกี่ยวข้าวแล้ว
เออหลายจังบ่ทันได้คืนมื้อน่ะ
มื้อนั้นข้อยไปขายโนนสูงได้60,000ถ้วนมึงดู
มันสูงกินหลาย
เกินกันหามื้อแหม
นั่นสูงกินข้าวบ่เน้นหลาย
ตอนซื้อเท่าไหร่
ซื้อโดนแล้วซื้อแต่40,000พู้น
ได้หลายอยู่แม่นบ่
มันซื้อหลายปี
กำไรได้หลาย
ซื้อหลายปีบัดนี้คิดว่าบ่มีปัญญาแล้วล่ะบัดนี้บ่มีปัญญา
มันแพงโพดเนาะ
เออโอ้ย ขายนาขายข้าว3 ปีก็บ่ได้เงิน60,000
แพงหลาย
เราสิกินตำบักหุ่งบ่บักหุ่งฝานไว้มีอยู่เดะ
บ่
กินโลดเนาะจั่งใดก็กินโลดเนาะ
จ้า แล้วแต่มึงสิเลี้ยงเพิ่น อะไร
เออ
โอ้
มื้อเช้าข้อยก็ตำกินเดะแต่ว่าอั่นข้อยรู้สึกบ่ดีแรงแล้ว นี่ยายกำลังเฮ็ดคลิปอยู่นี่ เฮ็ดคลิปไปจักหน่อยก็เฮ็ดคลิปยาวมันไลฟ์สดบ่ได้สัญญาณมันบ่พอ
ไปรอเล่นข้างนอกมันร้อน
แต่ว่ายามมื้อเช้ามันคือหนาวคัก
แดดออกแล้วก็
เฮ็ดคลิปยาวให้เพิ่นเบิ่งสร้างกันเฮ็ดจัก10 นาทีเราก็ได้4 นาที
วัดแน่
อันเฮ็ดคลิปก็เฮ็ดบ่เป็นดอกอันซุมเขาเฮ็ดอันวับๆๆๆๆไวๆนั่นแหมอันเรามาต่อกันอันเฮ็ดอันนี้ฮอดแล้วก็วับๆแล้วก็เฮ็ดช่วงนี้วับๆแล้วก็เฮ็ดตอนจบวับๆๆรวมหมด15 นาทีแล้วแผงหนึ่งนั่นแหม ข้อยเฮ็ดบ่เป็น แต่ว่าถ้าเฮ็ดวับๆอันเดียวนั่นข้อยเฮ็ดเป็นอยู่ บ่ต้องมาต่อกันนั่น สมมุติว่าเราโลกาดำนาจั่งซี้เราสิเฮ็ดจัก10 วิ20 วิเฮ็ดนาทีหนึ่งอั่นข้อยเฮ็ดได้อยู่เราก็สิว่าคือว่าลุงเอลุงเอมาก่อปูนข้อยก็สิว่าอันนี้เหมาอันนี้รายวันจั่งซี้แหมถ้าเหมาข้อยก็สิเฮ็ดป๊อดสิเร็วส่ำใดก็ได้ถ้าสิช้าก็รายวันเราก็เฮ็ดเนิ่นๆเฮ็ดได้อยู่ บัดเอามาต่อกันเฮ็ดบ่ได้เดะบัดเฮ็ดบ่เป็น ถ้าเฮ็ดคลิปเดียวหั้นได้อยู่
เล่นข้างนอก มันร้อนเลยลูก
ตำมึงก็ตำมันเผ็ดๆให้คนกินได้ได้มึงว่าอย่าไป
ไม่ร้อน
เออสิตำบักพริกจักห้าหน่วย
ตำ รถเพิ่นรถมึงรถมึง
รถข้อยใส่หน่วยเดียวเดะ
มันมีคนกินได้ มึงจะตำ
บักหุ่งที่ฝานไว้โอ๊ยก็เอามาแต่บ้านแม่ใหญ่พู้นล่ะมื้อเช้านี้ก็ตำอยู่ ปูดองข้อยแซ่บแซ่บ <laughs> คือแม่นข้อยกินปูดองทุกมื้อบ่ข้อยก็เลยอั่นเป็นเบาหวานบ่ดี มันแซ่บแหม ปูดองแหม
มันมันบ่ติ
เออ ร้อยมึงเคยอั่นเปลี่ยนนั่น ท่อน้ำมันเครื่องหรือว่าท่อน้ำบ่อยู่รถนี่
เคยแล้ว
เท่าใด
ไอ้หม้อน้ำแตกของกูน่ะ
ฮะ
หม้อน้ำแตก
เท่าใด
มันลืมแล้ว
ของกูอั่นเขาว่าเป็นถังน้ำมันเขาสิสนิมคือถังน้ำเขาสนิมบุเขาว่า30,000แหม
30,000ต้องเป็นถังน้ำมัน
บ่ บัดนี้เพิ่นชัดเลยว่า โอ้คือปลาแดงเพิ่นว่านั่นล่ะจะบ่เติมน้ำมันเต็มถังจักเที่ย
เออมันเป็นกัน
จะเติมแต่ 300 500บัดนี้มันเลยเป็นกันมันเลยเป็นคือเขาว่ามัน
มันต้อง
เข้า
แม่นบ่
เติมเต็มถังเลี้ยงไว้
สนิม
โอ้ยผู้ใดสิมีเงินเติมเต็ม
ข้อยก็ว่าจั่งซั้นล่ะผู้ใดเขาก็เติมส่ำนี้ล่ะ
สงสัยสิเราก็เติมเทื่อละ300 500 คือกัน
เออ
บ่แต่ว่ามันยังบ่ทันได้นั่นไงมันแล้วแต่นั่น
บัดนี้ข้อยเลยเอารถไปศูนย์เขาเลยว่าอั่นเจ้าสิอั่นเปลี่ยนอันนั้นเด้อบัดนี้อั่นมันถังน้ำมันหรือถังน้ำนี่ล่ะ
อายุใช้งาน
มันเข้าที่สนิมว่าซั้นว่า เท่าใดล่ะ30,000ว่าซั้นข้อยเลยว่าโอ๊ยอย่าเปลี่ยนเด้อข้อยบ่มีเงินเด้เราเลยว่าจั่งซี้ แต่รถอั่นซ้ำข้อยนี่ก็ขายบ่ได้พอแสนเดะนี่ข้อยว่าแม่นบ่
ได้อยู่แสน
รถมันถูกแรงแหมเดี๋ยวนี้แหม
120,000
แล่นได้อั่นแสนกว่ากิโลแต่ว่ามันได้10 ปีแล้วแหม ว่าซั้นขับไปเมียงเก่าอยู่7 ปีไปตลาดเช้านี่นอกนั้นก็บ่ขับเลยขับไปอบตเดือนละสองเที่ยส่ำนี่ มันก็เลยบ่ได้ใช้ ต่างจังหวัดก็ขับไปแต่หนองบัวลำภูเท่านี้เอาขับไปขอนแก่นสองสามเที่ย
เป็นของเฮาแล้วมันบ่แพงหรอกมันบ่
อืม
เป็นผ่อนเขามันแพง
อืม โอ้ยมันเป็น900,000เลยรถคันนี้ <laughs> ข้อยผ่อนอยู่84งวด9,600 84เที่ยแล้วก็ดาวน์บ่แพงดาวน์47,000ขายหมู10ตัว
พ่อใหญ่สินดาวน์100,000
ดาวน์แสนหนึ่งค่ารถค่างวดเท่าใด
ค่างวด 11,000บ่พ่อ
จักปี ของเจ้าจำคันใหญ่เนาะ
7 ปีมันสี่ประตูมันเลยแพง
เออ 7 ปี เออคันใหญ่ ของข้อยมันบ่คันใหญ่มันรุ่นเตี้ย
รถสี่ประตูมันแพงกว่ารถแท็ก
อืม อืม
ต่อภาษีก็แพงกว่าหมู่
อืม โอ้ยเดี๋ยวนี้ข้อยหาแต่บ่มีประกันเด้ <laughs> ข้อยบ่มีเงิน นี่อีลอยพาข้อยไปกรุงเทพรถมันบ่มีประกันไปรอกรุงเทพผิดมื้อวันหนึ่งหั่น นี่ว่าสิขี่ไปต่างจังหวัดแล้วก็เลยเอารถเข้าศูนย์ มันได้8 นาทีแล้ว โอ้มันได้มันฟังเสียงมันเบิ่งเอาบักหลาอดเอาเจ้าจังเปิดเสียงให้ยายเฮ็ดคลิปก่อน ยายสิเอาเวลา
เอามันก็
ร้อยมึงจะฟ้าวเปิดเสียงดังให้กูเฮ็ดคลิปก่อนมันสิผิดกฎ
ดังปานนั้นบ่ล่ะนี่
มันสิเข้าไปในนี้แล้วอุ้ยเขาอั่นใส่ซาวเว้าพุ่นน่ะเขาฟังเราเขากันก่อนคือหยัง
อันยายน้อยบ่ยายน้อยไปนั่งเล่นอยู่หน้ารถนั่นตั่วมันบอกมันไปนั่งเล่นอยู่หน้ารถ
บ่แล้วมันบ่มีเสียงเลยของมันมีแต่มึงของมึงมีเสียง
มันสิเงียบปานนั้น
โอ้ยเขาฟังเราเขาใส่หูพุ่นเนาะฟังเนาะ
แม่ หนูมีตุ่มที่หัว
จ๋า
เออ บักหลาง่วงนอนบ่
ลูกสาว
เอาไปกินขนมหมดไป
กินขนมหมดหรือยังยายถาม
อันเขาว่าอันแม่นหลานเจ้าบ่ยายจุ้ยมันคือหน้าตาคือเพิ่นบักจ้ายแท้หน้าตาคือลูกข้อยนี่แหมหน้าตาแหลมๆลูกข้อย
ยัง
รูปหล่อ หน้าตาสวยๆ
ลูกคือปอมัน
ถ้าแนวใดเราสิร้ายนี่มันคือไปทางนั้นหแนวข้อยนี่เด้อแนวพ่อข้อยหล่อๆงามๆบัดนี้แนวแม่ข้อยนั่นเบิ่งโลดแม่ป้าดาแม่ป้าเขียวยายแพงยายหลัดนั่นล่ะแนวผู้ร้ายเจ้าเบิ่งหน้าพวกข้อยโลด แม่นแท้ยายดามาขายครีมหน้าขาว
อือ
ป้าดา
อาจารย์เจ้าคือกล้าขายว่าติ
ให้เจ้าหน้าขาวเกินเท่าใดข้อยก็สิซื้อให้เจ้าหน้าขาวเกินเอาอีแม่กูไปมุดน้ำอันใส่เบ็ดปลารดพู้นเนาะ ว่าซั่นว่า อันกูก็บ่ได้อั่นอยู่บ้านคือสูว่าซั่นโอ้ยเจ้าจะไปหาขายเด้อแนวจั่งซี้ เจ้าขายปลารดดีแล้วเราว่าจั่งซี้ล่ะเจ้าจะ
อืม ไปขายครีมก่อนสิว่า
ไปขายครีมบักแตงหน้าขาวพะนะ
บ่อั่นบัดผู้ขายเนี่ย
เออ
อันนะเขาก็เบิ่งผู้ขายตั่ว
เออ เออ
ไปโฆษณาขายของเขาก็เบิ่งคนตั่ว
เออ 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 โอ้ยขายปลารดดีแล้วเจ้า บ่ต้องมาขายครีมหน้าขาว
เฮ้ยบอกคนไปขายปลารถ
เออเอาเพิ่นว่าเพิ่นไปมุดน้ำใส่เบ็ดปลารดพู้นเนาะหน้าเพิ่นเลยดำเพิ่นว่า เพิ่นว่าอั่นถ้ามึงใช้นี่มึงหน้าขาวเลยเพราะว่ามึงบ่ได้ไปมุดน้ำคือกูว่าซั่นโอ้ยอันอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวข้อยว่าจั่งซี้ อย่าฟ้าวข้อยว่าให้ข้อยนี่ก่อนเราว่าจั่งซี้ล่ะ
เอาไปนั่งกินข้างนอกอะลูกไป
ให้หน้ามันขาวกันจั่งมาขาย
เออจั่งพวกอั่นเมียเขาบักจ่อยนี่ไคดีล่ะเสริมสวยหั้นเขางาม คนนั้นตอนเขาเป็นใหม่เขาก็มาหมักผมให้เขาฮอดบ้านนะ เขาเก่งซุมนี้ เขาหากินถูกหม้อง
อืม
แต่เขาไปจัดตุ้มงานแต่งงานนั่นเขาบ่เรียกพี่น้องเดะเอา15,000ตลอดเดะนี่ เสียนอนกินจะว่าบ่ ไปจัดซุ้มแต่งงานแหม ของดอกไม้มันก็เอาไปจัดแหม
วนอยู่หั่นแหล้ว
เก๋ถือฟอง
บ่ได้กินเนาะ
กับพวกงานศพคือกัน ตอนพ่อข่อยมันเงินตั้งหลาย เขามาแต่งให้แบบว่าหม่องนั้นมันเลื่อน
เอาไป
มันเลื่อนใหญ่อะนะ
ลูกยายข้าก็รับจัดงานศพแล้วได้ มื้อหนึ่งได้เป็นแสนเนาะ
เออ มันมีหลายอันเนาะ
มีหลายงาน
เออ
รับสองงานจังซี้ งานละ 50,000 จังซี้
บาดนี้หม่องใดมันเนื้อเนี่ยที่แม่บอกว่าแต่งให้งามที่สุด เขาก็มีแนวปูเนาะ แนวปู แม่น แนวหยัง มีดอกไม้จัด มีอันพรมสีเขียว สีแดง สีเหลือง เฮ็ดเป็น
แล้วแต่เจ้าภาพมักสีใดคือ
เออ เจ้าภาพสิเฮ็ด 20,000 40,000 60,000 80,000 บ่ แม่น เขาสิมารูปมาให้เบิ่ง เอารูปให้เบิ่ง เจ้าภาพว่า เออ เอาจังซี่ล่ะ เออ 80,000 เอา แบบนี้บ่ 40,000 เออ เอา บาดนี้ยามแล้วเขาก็เอาแนวเป่าฝุ่นมา อัน เอาพวกพับม้วนๆๆ ใส่รถไปจ้อย ไปเฮ็ดงานใหม่บาดนี้
โอ้ หาเงินเก่ง
เขาคือมีทางหากินเก่งเขาเลย
คนตายซุมื้อเนาะ มื้อละสองงานสาม
คนรวยอยากหาใหญ่บัดนี้ไปจ้างเขาหามาบัดนี้ ดอกไม้ก็เอาคืนคือเก่า หากินถืกหม่อง หากินบ่ถืกหม่องเฮ็ดหยังก็บ่รวย เฮ็ดจนเขาล้น มีแต่เฮียนข่อยนี่ล่ะ เช้าซ้ำเย็นซ้ำ โทรหาเพิ่นเลย 13 นาทีแล้ว